สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาส่องสกิลของ Tasi นะ น้องเขาจะทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ
ครั้งแรกของ Richman Shop ในงาน Thailand Game Show 2024 แจกใหญ่ ROG Phone 8 Pro และรางวัลอื่นๆ จากพวกเราอีกเพียบกิจกรรมและโปรโมชั่นเฉพาะงานนี้เท่านั้น พร้อมสตรีมเมอร์ในงานนี้ที่นี่ที่เดียว เจอกันที่บูธ H2 ในงาน Thailand Game Show 2024 เตรียมสนุกมันส์กันได้เลย
และสำหรับใครที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลองสำหรับเล่นเกมมือถือบน PC ผมขอแนะนำ LDPlayer partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ Emulator ที่เร็วที่สุดสำหรับเล่นเกม Android บน PC ตอนนี้มีเกมเปิดบริการให้เล่นเยอะแยะมากมายเลยนะครับ หากใครสนใจผมมีลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ที่ใต้คลิป หรือจะเข้าไปโหลดได้ที่ ldplayer.net ได้เลยนะครับ โอเค ก่อนอื่นเลยสำหรับ Tasi เนี่ยจะเป็นตัวละครระดับ S นะครับผมเผ่าไวเดอร์เลยก็เป็นสาย mage เนาะตอนแรกผมนึกว่าจะเป็น support นะแต่ว่ามาเป็น mage เนี่ยคือดีมากๆเลยนะแล้วก็โจมตีด้วยเวทมนต์นะครับระยะการโจมตีคือ 4 ช่องเนาะสำหรับสกิล ulti ของน้องนะครับผมจะไม่มี cooldown นะแล้วก็จะแสดงผลทั้งสนามนะซึ่งสกิลนี้ Tasi จะเรียกภาพฝันออกมาแล้วก็จะคงอยู่เป็นเวลา 3.5 วินาทีในระหว่าง 3.5 วินาทีนี้เนี่ยศัตรูทั้งหมดเลยนะบนสนามนะครับจะถูกทำให้หลับเนาะหรือว่าถูกสะกดจิตแล้วก็อยู่ในภวังค์นะครับศัตรูที่ถูกสะกดจิตหรือว่าหลับอยู่เนี่ยจะไม่สามารถเคลื่อนไหวหรือทำอะไรได้เลยนะครับผมแล้วก็จะได้รับความเสียหาย 70% ต่อวินาทีด้วยนะครับซึ่งถ้าเราอัพขึ้นไปเป็นเลเวล5เนี่ยความเสียหายจะอยู่ที่ 110% ต่อวินาทีเลยนะครับผมซึ่งภาพฝันอันนี้เนี่ยมันก็อยู่ 3.5 วิเนาะเราก็คูณขึ้นไปนะครับก็ถือว่าทำ damage ได้เยอะพอสมควรเลยนะต่อไปสำหรับสกิลที่ 1 ของน้อง Tasi เนาะสกิลนี้ระยะจะอยู่ที่ 10 ช่องนะครับแล้วก็จะมี cooldown ด้วย 6 วินาทีนะซึ่ง cooldown ตรงนี้เราต้องจำไว้นะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเอาไป combo กับอาวุธประจำตัวด้วยนะครับผมซึ่งตัวนี้เดี๋ยวเราค่อยพูดทีหลังเนาะแต่ว่าให้เพื่อนๆจำไว้นะว่าสกิลนี้เนี่ยมันมี cooldown ด้วยนะครับสำหรับสกิลนี้ Tasi จะใช้ 10% ของ HP ปัจจุบันนะครับเพื่อสร้างความเสียหายเท่ากับ 110% ของ HP ที่ใช้ไปนะครับกับศัตรูรอบๆเนาะแล้วก็จะทำให้ศัตรูที่อยู่ในระยะ 1 ช่องเนี่ยถูก stun ด้วย 0.5 วินาทีแต่ว่าความเสียหายที่สร้างเนี่ยจะไม่ต่ำกว่า 60% ของความเสียหายเดิมนะครับผมจากนั้น Tasi เนี่ยก็จะพุ่งไปหาศัตรูที่อยู่ไกลที่สุดนะและก็จะทำผลกระทบแบบเดียวกันนะครับแต่ว่าการโจมตีศัตรูตัวเดิมครั้งที่2เนี่ยจะทำความเสียหายลดลงนะครับก็คือจะทำความเสียหายเพียง 50% ของความเสียหายเดิมแค่นั้นนะครับสกิลนี้ก็เป็นคล้ายๆกับ mini stun เนาะสกิล ulti ของเขา stun หมู่แต่สกิลนี้จะ stun แค่แป๊บเดียวเนาะ 0.5 วินาทีกับศัตรูที่น้องเขาพุ่งไปหานะครับซึ่งถ้าน้องเขาพุ่งไปหาแล้วตรงนั้นเนี่ยมันอยู่กันเป็นกลุ่มๆนะครับถ้าอยู่ 5 ตัวก็โดน stun 5 ตัวเหมือนกันนะมันก็ stun หมู่ได้ในบางจังหวะนะครับผมแต่ว่าถ้าอยู่ตัวเดียวอะไรเงี้ยก็ stun แค่ตัวเดียวประมาณนั้นแล้วก็มันไม่ได้ stun นานมากจนเกินไปนะครับแค่ 0.5 วินาทีนะครับผม ต่อไปสำหรับสกิลที่ 2 ของน้องนะครับหลังจากที่เทซี่เลือดต่ำกว่า 50%เนี่ยน้องเขาจะแปลงร่างเป็นผีเสื้อนะครับแล้วก็จะย้ายไปอยู่อีกมิติหนึ่งนะซึ่งถ้าเพื่อนๆนึกภาพไม่ออกเนี่ยให้นึกภาพเป็นสกิลของไรเนียนะครับที่วาร์ปตัวเองกับศัตรูเนี่ยออกไปนอกสนามเนาะซึ่งจะไม่อยู่บนสนามเลย แต่ว่าของน้องเทซี่เนี่ยก็จะคล้ายๆกันนะตรงที่วาร์ปไปอีกมิติหนึ่งเหมือนกัน แต่ว่าเราจะยังเห็นน้องอยู่บนสนามอยู่เนาะแต่ว่าในระหว่างที่น้องอยู่อีกมิติหนึ่งหรือว่าอยู่ในร่างผีเสื้อเนี่ยน้องจะเป็นอมตะนะครับก็คือจะไม่โดน damage ไม่โดนอะไรทั้งสิ้นนะและในระหว่างนี้จะฟื้นฟู HP ของตัวเองขึ้นมาด้วย 120% ของ HP ต่อวินาทีนะครับพร้อมกับสร้างความเสียหายด้วย 45% ต่อวินาทีให้กับศัตรูที่อยู่ใกล้ๆนะครับผมซึ่งผลของทักษะนี้เนี่ยจะอยู่แค่ 3 วินาทีเท่านั้นนะแล้วก็ทักษะนี้จะใช้ได้สูงสุดแค่ 2 ครั้งต่อ 1 การต่อสู้เท่านั้นนะโอเคทีนี้ต่อไปสกิล Hero Focus นะครับสกิลนี้เทซี่จะเพิ่มพลังโจมตีของตัวเองขึ้น 9% ในระหว่างการต่อสู้ และหลังจากที่เทซี่ใช้สกิล ulti นะครับก็จะได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีก 6%ตลอดระยะเวลาที่ความฝันยังอยู่นะครับทีนี้มาดูสกิลของอาวุธประจำตัวกันบ้างนะครับซึ่งบอกเลยว่าเทซี่เนี่ยถ้าปลดล็อกอาวุธประจำตัวได้นะยิ่งทำให้น้องโกงมากขึ้นไปอีกนะทุกคนสกิลนี้นะครับหลังจากที่เทซี่ใช้ท่าไม้ตายเนี่ยน้องจะได้รับความไว 70 หน่วย ซึ่ง status ความไวเนี่ยมันโกงมากๆนะครับเพราะว่าจะทำให้ตัวละครนั้นเนี่ยใช้สกิลได้ไวมากขึ้นและก็โจมตีได้ไวขึ้นด้วยนะนอกจากนี้ยังลดความเสียหายที่ได้รับลง 90% ด้วยนะเป็นเวลา 5 วินาที และในช่วงเวลานี้นะครับสกิลที่ 1 ของน้องเนาะที่น้องจะพุ่งไปหาศัตรูที่อยู่ไกลที่สุดแล้วก็ทำ damage และ stun นะครับสกิลนี้เนี่ยจะไม่มี cooldown นะครับจากที่ผมพูดไว้ก่อนหน้านี้เนาะที่บอกว่าให้จำไว้นะครับว่าสกิลนี้เนี่ยมัน cooldown อยู่ที่ 6 วินาทีนะครับผมแต่พอปลดล็อกอาวุธประจำตัวได้แล้ว และน้องใช้สกิล ulti นะสกิลนี้จะไม่มี cooldown เลยนะครับก็คือน้องจะพุ่งไปรัวๆเลยพุ่งไปหาตัวที่อยู่ไกลที่สุดทำ damage นะครับแล้วก็ทำ mini stun นิดนึงจากนั้นก็จะพุ่งไปหาตัวที่อยู่ไกลที่สุดอีกแล้วก็ทำ damage และทำ stun แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับโดยที่ไม่มี cooldown เลยนะครับและน้องจะไม่ใช้ HP ด้วยนะจากเดิมที่จะใช้ HP 10% นะครับแต่น้องจะไม่ใช้ HP อีกต่อไปถ้ามีอาวุธประจำตัวเนาะแต่ว่าการสร้างความเสียหายเนี่ยจะยังนับเหมือนกับว่าน้องใช้ HP 10% ของตัวเองอยู่นะทั้งๆที่น้องไม่ได้ใช้นะครับและก็นอกจากนี้เทซี่เนี่ยก็จะเน้นการโจมตีไปที่ศัตรูที่ถูกสะกดจิตที่อยู่ไกลที่สุดก่อนเป็นตัวแรกๆเนาะซึ่งการปลดล็อกอาวุธเนี่ยผมเลยมองว่าสำคัญมากๆนะทุกคนจะทำให้เทซี่เนี่ยโกงมากขึ้นไปอีกเนาะและถ้าเกิดว่าเราตีบวกอาวุธขึ้นไปเป็นบวก 10 เทซี่จะ buff เจาะเกราะให้กับตัวเอง 40 หน่วยนะครับเมื่อโจมตีศัตรูที่ถูกสะกดจิตด้วยสกิลที่1นะครับจากนั้นถ้าเราตีบวกขึ้นไปเป็นบวก 15นะครับน้องจะได้รับค่าความไวเนี่ย130 หน่วยหลังจากที่ใช้ท่าไม้ตายนะทุกคนค่าความไว 130 หน่วยเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเยอะที่สุดในเกมแล้วมั้งตอนนี้นะไม่ดูว่าจะมีตัวไหนที่แบบ buff ความไวได้เยอะมากกว่านี้หรือเปล่านะทุกคนแล้วเพื่อนๆลองนึกภาพดูนะว่าถ้าเพื่อนๆเอาไป combo กับเดเมียนน่ะที่เดเมียนก็จะมี buff ความไวให้กับเพื่อนร่วมทีมเนาะ55 หน่วยนะครับเอามารวมกับ 130 หน่วยเนี่ยก็เกือบ200 หน่วยเลยนะแทบจะเรียกได้ว่าเป็นตัวที่มีค่าความไวน่าจะเยอะที่สุดในเกมแล้วมั้งสำหรับตอนนี้นะทุกคนและสกิลสุดท้ายของน้องนะครับในระดับเลอเลิศบวกนะสกิลนี้เนี่ยจะทำให้เทซี่ใช้สกิลที่ 2 ได้เพิ่มอีก1ครั้งหลังจากที่เทซี่ช่วยเหลือหรือว่าฆ่าศัตรูได้นะครับซึ่งไม่นับ summon นะจากเดิมที่ใช้ได้แค่ 2 ครั้งต่อ 1 การต่อสู้นะครับกลายเป็นว่าขอแค่ช่วยเหลือหรือว่าฆ่าได้เนี่ยน้องจะใช้สกิลนี้ได้ต่อเนื่องเรื่อยๆเลยนะครับจนไม่สามารถช่วยเหลือหรือว่าจนไม่สามารถฆ่าใครได้นะครับเอาง่ายๆว่าพอเลือดน้องลดต่ำกว่า 50% เนี่ยน้องก็จะเป็นอมตะและก็ heal ตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็เกิดใหม่เรื่อยๆแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับตราบใดที่ยังช่วยเหลือแล้วก็ฆ่าศัตรูได้อยู่เนาะซึ่งความสามารถนี้นะครับเอาตรงๆเลยนะถ้าเราไม่ได้จะเล่น PVP เนี่ยก็อาจจะยังไม่จำเป็นต้องอัพขึ้นมาถึงเลอเลือดบวกก็ได้เนาะเอาไว้แค่แบบสักเทพนิยายบวกเพื่อปลดล็อกอาวุธแค่นั้นก็เพียงพอแล้วนะครับแต่นะครับถ้าเพื่อนๆจะเอามาเล่น PVP ผมว่ายังไงก็ต้องเลอเลือดบวกครับทุกคนสกิลนี้เนี่ยจะทำให้เทซี่โกงขึ้นมากๆเลยใน PVP เพราะว่าเทซี่แทบจะไม่ตายเลยนะครับผมแล้วก็ตายยากมากๆด้วยนะและมีโอกาสที่จะทำให้สถานการณ์ถูกพลิกได้นะครับถ้าเหลือเทซี่แค่ตัวเดียวเนี่ยต่อให้ฝั่งเราเหลือเยอะมากแค่ไหนก็ตามนะครับถ้าเป็นตัวบางๆหรือเลือดน้อยๆเนี่ยแล้วแบบเอาเทซี่ไม่ลงนะครับเทซี่เขาเป็นอมตะแล้วก็ฮิวเลือดตัวเองขึ้นมาใหม่พอเกิดขึ้นมาใหม่น้องก็ใช้สกิลพุ่งไปหาตัวที่อยู่ไกลที่สุดอย่างเงี้ยแล้วก็ทำ damage และ stun แถมใช้ ulti เพื่อทำให้หลับได้อีกต่างหากนะครับซึ่งในจังหวะนั้นเนี่ยมีโอกาสที่เทซี่จะพลิกสถานการณ์ทำให้เราชนะเลยก็ได้นะครับแล้วยิ่งเราฆ่าไม่ตายสักทีนะครับเอาไม่ลงสักทีเนี่ยก็จะทำให้เทซี่สามารถยื้อเวลาออกไปได้อีกต่างหากเนาะอาจจะทำให้แบบหมดเวลาได้แทนที่จะฆ่าได้กลายเป็นว่าหมดเวลาแทนอะไรแบบนี้นะครับผมซึ่งความสามารถของสกิลเนี้ยผมเลยมองว่ามันค่อนข้างจำเป็นมากๆเลยนะใน PVP นะครับแล้วก็เป็นส่วนสำคัญเลยที่จะทำให้เทซี่เนี่ยเป็นตัวแบกใน PVP นะครับผมโอเคจากความสามารถทั้งหมดเหล่านี้ของเทซี่นะครับส่วนตัวแล้วผมมองว่าเทซี่น่าจะเก่งมากๆเลยนะในการเล่น PVP นะครับและ AFK เนาะด้วยความที่เทซี่เนี่ยเขามีสกิล CC นะครับผมและใน AFK เนี่ยทีม CC ก็เป็นทีม meta อยู่เนาะเราสามารถนำน้องเทซี่เนี่ยไปเป็นตัว damage แทนคาโรลีนาได้ และก็อาจจะเอาไป combo กับปูอันมัสหรือว่าเอลอนก็ได้นะและก็อาจจะถอดโลแวนออกและใส่เดเมียนเข้ามาเพื่อ buff ความไวให้เทซี่ด้วยนะครับก็จะกลายเป็นทีม CC ที่มีเผ่าไวเดอร์ถึง 5 ตัวละครเลยนะครับเราก็จะได้โบนัสสังกัดด้วยเนาะแต่ว่าในส่วนของการตีบอสเนี่ยด้วยความที่น้องเขาเป็น CC ก็เลยอาจจะไม่ค่อยเหมาะกับการตีบอสมากเท่าไหร่นะยกเว้นกับบอสออสันหรือว่าแมลงคริสตัลนะครับสองตัวนี้เนี่ยอาจจะมีสถานการณ์ที่นำไปใช้ได้นะเพราะว่ามันมี mechanic ที่แพ้ทาง CC อยู่เนาะซึ่ง เทซี่เนี่ยเขาก็มี CC เยอะมากๆอยู่แล้วก็อาจจะเอาไปเล่นได้นะแต่ว่ากับบอสตัวอื่นๆอาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่นะครับผมดังนั้นถ้าเราจะคาดหวังเทซี่กับการตีบอสเนี่ยก็ตัดออกไปได้เลยนะทุกคนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับลืมให้ดูตั้งแต่ต้นคลิปเนาะก็คือน้องเนี่ยมีเครื่องประดับหัวเหมือนกับตัวละครอื่นๆด้วยนะก็น่ารักมากๆนะครับผมใครที่อยากจะได้เนาะยังไงก็ต้องจัดแหละของมันต้องมีนะอันนี้นะครับผมโอเคทั้งหมดก็มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับสกิลและความสามารถของน้องเทซี่เนาะก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่น่าสนใจและน่าติดตามมากๆนะครับในส่วนของเซิร์ฟไทยของเราเนี่ยก็รออีกสักประมาณ 2-3 วันเดี๋ยวก็เข้ามาให้สุ่มแล้วนะครับผมถ้าเราอยากได้เนาะก็เตรียมเพชรกันให้พร้อมด้วยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้ละกันก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนได้นะถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ